แม้จะถูก F B I ไล่ล่า Kevin Mitnick ก็ไม่เคยหยุดลงมือ ตรงกันข้าม เขายิ่งกล้าขึ้นกว่าเดิม หนึ่งในเป้าหมายใหญ่คือ Motorola บริษัทที่กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ เควินเจาะเข้าเครือข่ายและดึง source code ออกมาได้ source code ที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ไม่หยุดแค่นั้น เขายังบุกเข้า Nokia และฟูจิตสุ บริษัทโทรคมนาคมระดับโลก เพื่อดึงข้อมูลทางเทคนิคและความลับเชิงพาณิชย์ สิ่งที่เขาขโมยไม่ใช่เงิน แต่คือความลับทางเทคโนโลยี สิ่งที่มีค่ามากกว่าตัวเงินหลายเท่า เขาเก็บมันไว้เหมือนนักสะสมของล้ำค่า เป็นสมบัติในโลกเหงามืดที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่ครอบครอง ในสายตาของบริษัทเหล่านี้ เควินไม่ใช่เด็กแฮกเกอร์อีกแล้ว แต่คือภัยเงียบที่สามารถพลิกโฉมอนาคตของทั้งอุตสาหกรรมได้